สุขภาพดีวันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก สุขภาพดีคงไม่มีขายถ้าคุณอยากได้คงต้องทำเองคุยสนุกเข้ามาบรรเลงคุยสนุกเข้ามาคุยเองให้เราคลื่นเคลงเรื่องสุขภาพให้เราทุกคนมารักสุขภาพให้เราทุกคนมารักสุขภาพคุยสนุกเรื่องสุขภาพเฮ้
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจ น้องยังแฟนไหมทว่ายังไม่ลองแลดูที
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องฟ้าน้องบัว
พี่บัวอ่าค่ะ
นะฮะรายการคุยสนุกเรื่องสุขภาพครับก็พาคุณผู้ชมมาสัญจรวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งท่านรายการคุยสนุกเรื่องสุขภาพภูมิใจครับที่จะนำเสนอบุคคลที่เป็น
คนต้นแบบอสมดีเด่นระดับเขตจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
คนต้นแบบ เยี่ยมนี่ครับ อ่าแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ้าน้องบัว
ค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองศาลาอำเภอชะอำนะคะ
อ่าจังหวัดเพชรบุรีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นอีกหนึ่งท่านครับที่เป็นอาสาสมัคร
อืม
สาธารณสุขดีเด่นระดับเขตอีกหนึ่งท่านเชิญครับ
สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้านาเมืองค่ะ หรือว่าพี่เอนะคะ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำตำบลหนองสลาค่ะ
อืม
ปีนี้ได้เป็นอสมดีเด่นระดับเขตสาขาการส่งเสริมสุขภาพ
นี่ นี่
ค่ะ
เห็นไหมครับอันนี้การันตีถึงคุณภาพศักยภาพในพื้นที่นะครับระดับเขตผมแจ้งไปแล้วว่าแข่งขันกันหลายจังหวัด
อืม
ใช่
อืม
ต้องใช้คำนี้กว่าจะผ่านด่านตรงนี้มา
ค่ะ
ไม่ใช่ง่าย
ได้ไม่ใช่ง่ายๆเรามาเรียนรู้ความสำเร็จของอาสาสมัครสาธารณสุขคนนี้ครับพี่เอ๋ความสำเร็จในพื้นที่ในการดำเนินงานสุขภาพมีอะไรครับ
พื้นฐานของตัวเองเนี่ย
อืม
ครอบครัวเป็นครอบครัวนักพัฒนา
อ๋
ๆอ
ครอบครัวเป็
ืม
อ
นแรงผลักดันนะคะคุณพ่อเป็นกำนันค่ะค่ะ
อืม อ๋อคุณพ่อเป็นกำนัน
เพราะฉะนั้น คุณพ่อมีวิสัยทัศน์บอกว่าอยากให้หนองสลากินดีอยู่ดี
อื
มีสุข
ม
แต่ตัวลูกเนี่ยอยู่สายงานสาธารณสุข
นี่เห็นไหมครับ
กินดีอยู่ดีมีสุขไม่พอค่ะต้องมีสุขภาพดีและ
ไม่พอ
นี
นี่
คุณภาพชีวิต่ที่ดีค่ะ
เห็นไหมครับพื้นฐานพื้นฐานจิตใจก็ห่วงใยประชาชนอยู่แล้วครับตั้งแต่รุ่นพ่อ
นะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็มาตัวเอง
ใช่ ประเด็นสำคัญของในพื้นที่เอ่ออสมที่นี่
อืม
มีส่วนช่วยที่ดีมากเป็น
อืม
อืม
ให้ความร่วมมือ
พี่ๆน้องอสมให้ความร่วมมืออย่างดี
ทีมเวิร์ก
อืม
และก็คือที่อย่างก็คือภาคีเครือข่าย
อืม
ให้ความสำคัญมาก
อืม
เช่นรพสต
อืม
นะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอชะอำ
อืม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี
อ่า
อบต
แสดงว่าเขาเขาให้ความสำคัญ
เกษตรในพื้นที่ ใช่ค่ะ
เป็นภาคีเครือข่ายที่
ภาคีเครือข่ายที่สำคัญมาก
ร่วมทำให้เราทำงานง่ายขึ้นถูกไหม
ใช่ มีนอกพื้นที่ด้วย
อ่า
ก็เช่น
อ้าว
มหาวิทยาลัย
อืม
ศิลปากรวิทยาเขตสนเทศสามพระยา
อ๋อ สามพระยาโอ้มาร่วมมาร่วมกิจกรรมเรา
แล้วก็ มูลนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์วัชโรไทย
อื
และที่สำคัญค่ะค่ายฝึกการรบพิเศษแก่งกระจาน
ม อ๋อทหารครับผม
ค่ะ
<laughs> ถึงว่าจะพาผมไปฝึกอยู่ที่ผ่านมา
ทำงานในครอบครัวค่ะค่ะครอบครัวค่ะ
อ๋อครับผมครับผมเป็นนักพัฒนานะครับ
ค่ะถามว่าสาขาการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยก็ต้องส่งเสริม
อืม อืม
ทีนี้การส่งเสริมสุขภาพนี่ก็ต้องส่งเสริมให้ชาวบ้าน
อืม
อืม
มีสุขภาพที่ดีขึ้น
อืม
การที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นมันเราจะต้องมีตัวช่วยด้วย
อืม
อืม
อยู่ดีคนเรา จะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีตัวช่วย
อืม
จะถ้าให้สุขภาพดีก็ต้องมีเครื่องมือการออกกำลังกายเพราะแต่ในแนวความคิดของพี่นะคะ
อื ม อืม
ชาวบ้านได้เห็นในโทรทัศน์มีรายการช่องนู้นช่องนี้มี
อืม อืม
ขาย
อุปกรณ์ตัวนู้น
อืม
ของอ่า
ตัวนี้เยอะ
อืม
แต่ถามว่ามันสิ้นเปลืองไหมราคาสิ้นเปลือง
อืมอืม
อืม
มากแพงมากนะคะบางตัวเนี่ย
อืม
ระดับหมื่นสองหมื่นขึ้นไป
อืม
อืม
บอกนิดนึงว่าตำบลเราเป็นตำบลในเรื่องของการจัดการขยะชุมชนด้วย
อื ม
เพราะฉะนั้น
แล้วดูแลเรื่องสิ่ง
อืม
สิ่งอะไรที่ก็แล้วแต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราเอามารีไซเคิลทำใหม่
แวดล้อม
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เอามาทำอุปกรณ์สุขภาพผมว่านะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยผมเดาถูก
นะ
ใช่
นะครับก็เอามาทดแทนไอ้สิ่งที่เราจะต้องไปเสียเงินซื้อแพงๆเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์มาพัฒนาซะ
อ่า ใช่ ใช่
ได้ประโยชน์
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อืมน่าสนใจครับน่าสนใจ
ค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งตอนนี้รพสตเราทำในเรื่องของติดดาว
อืม
เราเน้นในเรื่องของสิ่งสำคัญสิ่งแรกที่พี่คิดก็คือในเรื่องของการลดในเรื่องของการใช้ ถุงพลาสติก
อืม
สิ่งแรกที่พี่อยากแนะนำ
เกิดนวัตกรรมแล้วนี่เกิดนวัตกรรม
อืมสิ่งแรกที่อยากแนะนำนะคะ
อะไรเอ่ย
ครับพี่น้องอสมครับอันดับแรกคือพี่เอ๋ครับ
มีแนะนำนะคะมีแนะนำกระเป๋าผ้ายาใจค่ะทำไม
ผ้ายาใจ
ไป
ถึงคิดตัวนี้ขึ้นมาเพราะเนื่องจากเอ่อเราเป็นอสมเราอยากช่วยคุณหมอ
อืม อืมอืมอืม
แล้วตัวเองเราเองไม่มีผ้าอยู่
อ๋อเย็บมือ
อ๋อทำเองเลย
มีผ้ามี hand งาน handmade
งาน
โอ้โ
นะคะ
handmade โอ้
ห
งาน handmade นะคะเป็นงาน handmade
โหคุณผู้ชมครับ นี
หนึ่งเดีย่วหนึ่งเดียว
แล้วก็ เรามีพี่น้องที่ทำในเรื่องของเป็นช่าง
โอ้สร้างเศรษฐกิจให้ชุมชนด้วยนี่เห็นไหม
อ่า ใช่สร้างเศรษฐกิจในชุมชนแล้วก็
ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนให้เกิดประโยชน์ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ แล้วเห็นกระเป๋าทุกใบ
อืม
ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยขอบอกนะคะว่าร้อยใบตอนนี้ลายไม่เหมือนกัน
อืมอืม
คือเรา create
อ่า
อ๋อครับผม
ออกแบบได้เองเลย
ลวดลายแต่งเอง
ครับแตกต่างกันตรงกระดุมเท่านั้นเองครับผม
แต่สีน้ำเงิน
แต่สวยแต่สวยครับสวยผมแซวเลย
สวยค่ะเป็นค่ะ
มันเป็นเอกลักษณ์ไงเออใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับเวลาอ่าพี่
อืมใช่
มาโรงพยาบาล
น้องประชาชนมารับยา
ใช่มารับยาค่ะรับยา
จาก รพสต
ใช่
เออแล้วก็ถือกลับบ้าน
ค่ะ
คืออะไรคะพี่เอกคะ
เขาเรียกว่ากระเป๋าผ้ายาใจค่ะ
อ๋อก็ต้องใส่ยาใช่ไหมคะยาใจ
ใช่ใส่ยาไว้สำหรับผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่รพสตเราพี่ก็คิดว่าเป็นการลดใช้ถุงพลาสติกอะค่ะมีแบบเดียวหนึ่งใบ
ค่ะ อืม
หนึ่งใบต่อหนึ่งคนที่แบบนี้
อ๋อ ค่ะ ทุกคนเมื่อมาใช้บริการที่นี่ก็คือจะได้ถุงผ้ากลับไปแล้วคราวหน้าถ้ามาใหม่อีกก็ต้องเอาถุงผ้าใบเดิมกลับมาอีกใช่ไหมคะ
ถุงผ้ากลับไป ก็ต้องถือผ้ามาใช่ค่ะใช่ ชุมชนเราอ่ะทำนาเนาะเกษตรกรบางทีก็เกิดความเมื่อยล้านะคะ
อืมอืม อ่าน้องฟ้าลอง
เขาเรียก
อ่าพี่เอ
บีบ
อ๋ออ๋อ
สาธิต
บีบคลาย
อ๋ออ๋อ
อ่า
สบาย
มามามา
อ่า
มือนะคะบีบคลาย
อันนี้ดูดีมาก
อ๋อมันสบายมากเลยนะคะ
สบายมือ เออมัน
เออ
มัน
คลายเหมือน
เหมือนจะทำจาก
นี่ถ้าผมเล่นเองเล่นไม่หยุดนะฮะที่บ้านนะฮะ
นั่นอ่างกะลุงหรือเปล่า
ไม่ค่อยมีอะไรเล่น
เมื่อก่อน
ไม่ใช่อังกะลุง
อ๋อไม่ใช่
น้องบัวน้องบัวเราจะมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวแต่พี่มาคิด
อ่า อ๋
มีปุ่ม
อ๋อ อ่ะอ่ะ
อ
เพื่อ
อ่ะ
ใช่ไหมอ๋อทำไมบางอัน
อ่าบริหารบริเวณ
อ๋อ
มี
ฝ่ามือ
ไปกดไปกดจุดไป
แบบว่ามี
ใช่กดจุดกดจุดบริหารเราเราต่อยอดค่ะการทำนวัตกรรม
กดจุดอ่า อืม
อันนี้น่าจะสบายมาก
เราต้องต่อยอด
อ่ะดูดีครับคุณผู้ชมฮะอ่ากดทั้งวันฮะไม่ทำอะไร
สบายสบาย
สำหรับคนที่
กำลังเมื่อย
อยู่หน้าจอคอมใช้ใช้นิ้วมือ
ใช่
ใช่ใช่
เยอะ
เออเออ
ก็ดูทีวี
เราก็มานั่งดิ
บริหารเนาะ
อะไรไปด้วยแล้วก็
เออ
บริหาร
บริหารมือไปด้วย
ใช่บริหารนิ้วมือ
อ่าใช้ได้ครับ
สบายมาก
นวัตกรรมค่ะบีบคลายสบายมือค่ะ
ค่ะ บีบคลายสบายมือนี่นะคะใช
เนื่องจากพื้นที่ก็เป็นการบริ่หารนิ้วมือด้วยการใช้
อ่าฮะ
วัสดุในท้องถิ่นก็คือไม้ไม้ไผ่ขวด
ไม้
อ่าอ่า
พลาสติกรีไซเคิล
อ่ะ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 
อ่าสองสี
เขาเรียก
อ่ะอ่ะ
อ่ะสองสี
ดัมเบลซ้ายเขามานั่งรอหรืออะไรเนี่ยค่ะใช้บริการเราก็
แล้วก็ดื่มเอาไม่ใช่ใช่ไหม
มาแล้วจะไม่เล่นอยู่แล้ว
เราก็เอาทรายที่มีอยู่ในพื้นที่นั่นแหละแล้วก็มาทำ
อ่า
อืม
สีสันนิดนึง
มีน้ำหนักครับคุณผู้ชม
เข้าไปที่โรงเรียนด้วยตอนนี้โรงเรียนของพี่ได้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเขต
อ๋อ
อืมอืมท้องถิ่นอื่นก็ประยุกต์ได้เนาะ
เหมือนกันประยุกต์ได้เยอะ ใช่ใช่
ค่ะก็ใช้
หาเศษอ่าหินกรวดอะไรได้หมด
อ่า ใช่ได้เหมือน
ได้ได้
ถ้าพื้นที่ท่านมีอะไรก็แต่ทางเพชรบุรีเขาติดทะเลไง
กัน
ติดทะเล
สาย
อย่างที่น้องบัวบอกเนี่ยก็ใช้
ค่ะ
ก็
ทรายทะเล
เราเป็นตำบลที่จัดการในเรื่องของขยะเพราะฉะนั้นวัสดุเหลือใช้
อ่า ใช่ขวดน้ำเนาะที่เราแทนที่จะทิ้งไปโดยแบบเป็นมลพิษเนาะ
ขวด อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วเอาทรายมาใส่แล้วก็เพิ่มยกอ่าน้องน้องเอะอ่าน้อง่
นี
เดี๋ยวผมหยิบ
ชักกระเยอะกะลาพาสุขสันต์ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
จะต้องมีแล้วแหละ
บริหาร
บริหารช่วง
ช่วงไหล่
อ่าเพราะบางคนอาจจะไหลติด
ช่วงแขน ไหล่ติด ใช่กะลา
กะลา
เอามาทำทาสีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมีอยู่ในพื้นที่วัสดุในพื้นที่
แห้งๆเปล่าๆอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้เชือกครับร้อย
เชือกเชือก ค่ะ
แล้วก็ดึงไปดึงมา
ดึงค่ะ
ดึงอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ
ใช่อ่ะ
อ๋อ โอ้ รู้สึกดีอะ
ได้ไหล่
ไหล่มันจะได้ขยับอะเนาะ
อันนี้ชักกระเยอะบำบัด
อันนี้เป็น ชักเขย่อบำบัดนะครับโดยใช้อุปกรณ์ใกล้เคียงกัน
อืม จะเน้นไปที่ผู้ป่วย
แต่ว่า
แต่อันนี้เน้น
เนาะ
เออบางทีบางทีใช่
วัตถุประสงค์การใช้
อ่า
บางทีผู้ป่วยอยู่บ้านคนเดียว
อ่า อ่า
ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยมีไม่มี
อืม
อืมอืม
ลูกหลานอยู่ด้วยก็
ไม่มีคนดึงเล่นอ่ะอ่าไม่มีคนช่วยดึง
ไม่มีคนช่วยดึงเราก็เอาตัวเนี้ยไปคล้องกับเสาแบบนั้นเสา
อ่า แล้วก็ดึงคนเดียว
อย่างที่ ดึงคนเดียวได้เล่นคนเดียวได้
อ่าเล่นคนเดียวได้เดี๋ยวผมกลับไปเล่นบ้าน
เล่นคนเดียวได้ นะคะบำบัดต้องบำบัด
บำบัดแล้วถึงเวลาผมต้องบำบัดแล้ว
ต่อยอดจากชักเขย่อกะลามาเป็นชักเขย่อบำบัด
อืมค่ะ
สำหรับผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยที่เคลื่อนไหวอวัยวะบางส่วนไม่ได้
ค่ะ
บางทีเขาอยู่บ้านคนเดียวเนาะ
ค่ะใช
อ่าเล่น่ได้โดยที่ไม่ต้อง
อ๋ อ
รอใครมาเล่นด้วย
อีกนวัตกรรมหนึ่งที่ผมเห็นอยู่รอบข้างคือ
ปั่นสร้างสุขมันมีจักรยานเก่าที่ไม่ได้ใช้
น่า
ก็อย่างที่ว่าเรา
อืม
หรืออาจจะพังจะเสีย
เป็นตำบลจัดการเออจะพัง
ก็จอดทิ้งไว้
แล้วจอด
เสียจอดทิ้งไว้
อย่างงี้ใช่ไหม
ทิ้งอ่า
ใช่ อย่างอย่างอย่างเนี้ยของบ้านพี่พี่ก็เอามาให้รพสต
ครับ
อ๋
อ่า
ใช้
อ
เราก็มาเพิ่มด้วยการเอ่อ
อืม
เอาเหล็กที่เราไม่ได้ใช้มาต่อนะคะต่อเหล็ก
อ่ามาต่อเพื่อ
อืม
อ่า
ทำให้มัน
มาอยู่กับที่อ่า
อยู่กับที่
อืม
มือจับนะฮะมันจะเอ่อ
ดีมากเลยอ่ะเหมือนนวดอ่ะ
บริหาร
พี่เขาจะเอาเม็ดลูกปัด
อืม
ลูกปัด
มามาเย็บนะฮะมา
ร้อย
ใช่
เย็บเป็นปูปูปู
ใช
ขออนุ่ญาต
ปูอ่าเพื่อ
ใช่เย็บอ่า
ถอด
นวดคลาย
นี่นวดนวด
นี่
จุด
บริเวณฝ่ามือปั่นสร้างสุขทุกศาลา
เออ
อืม
อื
ศาลาในหมู่บ้านมีแปดหมู่บ้านก็จะปั่นสร้างสุขของ
ม จะเอาไปตั้งที่ศาลา
ใช่ใช่
ก็คือเป็นเครื่องออกกำลังกายที่
ประจำ
หมู่บ้าน
ที่ทดแทนที่ว่าอบตจะต้องมาเสียตังค์ซื้อ
อ่า
ใช่ใช่
เราก็
ค่ะ
ใช้เศษวัสดุในชุมชนครับไป
จักรยานเสีย
ใช่
อ่า
เก่าเนี่ยแหละค่ะ
อ่าอ่า
เอาไป
อ่ามี
เกิดประโยชน์
ทำแล้วสร้างโอ้เป็นนวัตกรรมที่เยี่ยมยอดครับ
ประโยชน์ค่ะ
อ่ายังไง
ค่ะเรานำจักรยานเก่าที่ไม่ได้ใช้
อืม
นะคะมาต่อยอดด้วยการเอ่อเป็นจักรยานอยู่กับที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
นี่นะคะนี่ ยึดไว้
อ่ายึดไว้แล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญพี่เพิ่ม ลูกปัด
อ๋อตรงจับมือให้
บริหาร ฝ่ามือด้วยแล้วก็ตรงบริเวณฝ่าเท้าเราก็จะมีลูกแก้วค่ะ
ตรง ไปแล้วนะคะ
มะกรูดบำบัดเท้า
เอามะกรูดใส่ถาดใช่ไหม
ใช่ใส่ถาดมะกรูดตาม
มา
มะกรูด
ที่บ้าน
วาง
เรียง
อ่าในหมู่บ้านเราอ่ะเป็น
ปลูก
อืม
หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโลกซึ่ง
อื
อ๋อ
จะต้องปลูกมะกรูดอะไรนี้อยู่แล้ว
มเราก็ปลูกอ่าปลูกผักพืชผักสวนครัว
อ่าใช่
มันได้กลิ่นด้วย
อ่าหอมใช่
ผมไม่ได้กลิ่นหอมด้วยนะ
มันเหมือนทำสปาใช่ไหม
ใช่ค่ะสปา
เออ
คะ
ผ่อนคลาย
เท้า
เอ
สปาเท้าผ่อนคลาย
อเป็นสปาแล้วเพราะกลิ่นมะกรูดมันหอม
คือพอขยี้ขยี้แล้วมันก็จะมีกลิ่นออก
อืม
หอมกลิ่นหอมชื่น
มาใช่ไหม
อ่า
ใจค่ะ
อ่ะถ้าไม่ถนัดมะกรูด
มีลูกแก้ว
ลูกแก้วเออเอาลูกแก้วมาใส่
อ่าลูกแก้วก็ช่วยได้เหมือนกันพี่ก็ใช้สิ่งที่มันมีอยู่ในครัวเรือนนะนะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ข้อดีของมะกรูดเนี่ยเวลาเราบริหารเนี่ยนวดคลึงเท้าแล้วมันจะมีกลิ่น
อืม อืม กลิ่นหอมมากค่ะ
เออกลิ่นหอมขึ้นมาชื่นใจ
ใช่ค่ะอันนี้ส่วนฝั่งของหนู
อ่าแล้วอย่างลูกแก้วนี่ก็ใช้ได้
คือมันรู้สึกผ่อนคลาย
เวลาเรานวดเสร็จแล้วเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ
อืมยังไงคะ
ไปทำเป็นน้ำหมักอินทรีย์
ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของเรา
เป็นคนที่มีงานประจำนะคะ
อ
อ
พี่ไม่ใช่เป็
ืม
่า
นอสมอย่างเดียวพี่เป็นบุรุษไปรษณีย์ค่ะคัดแยกจดหมายด้วยจ่ายจดหมายด้วย
อ๋อ คัดแยกคัดแยกจดหมายแต่จดหมายด้วย
จ่ายจดหมายด้วย
อ่าอ่าการที่เราเป็นไปรษณีย์ด้วยเราก็สามารถเห็นเจ็ดร้อยหลังคา
อืม
ชุมชนอ่ะเนาะ
เรือนเราเห็นหมดเลย
รู้จักหมด
อ๋อ
เรารู้จักหมดเลย
เรารู้จักหมดเลยเออว่าบ้านไหนอยู่ไหนพอพูดปุ๊บเราไปได้เลย
อ่าบ้านไหนเป็นยังไงอะไรเรา
เออดี
นี่ข้อดี
รู้ อ่า
ข้อดี
อืม
ถ้าจริงๆอ่ะทุกพื้นที่อ่ะคนอ่ะ
อืม
มีความดื้อ
อืม
ดื้อ
อืมอืมอืม
ดื้อบางทีเราไปแนะนำอะไรเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
ไม่ค่อยเชื่อ
แต่เราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าเราทำแล้วเรา
อืม อืม
ใช
ประสบความสำเร็จนะ
อืม
่
คะพี่คือคนเราต้องต้องเป็นต้นแบบก่อนแล้วก็สร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่น
เนาะ อืม อืม
ถึงงานมันจะประสบความสำเร็จ
อืมให้ข้อคิดกับพี่น้องอสมจะได้พัฒนาศักยภาพจนได้รับรางวัลดีเด่นอย่างเงี้ย
อืม
ต้องทำอย่างไรบ้างพี่เอ
ก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือดูแลคนอื่น
อืม
การเป็นอสมเนี่ยหนึ่งทุกอย่าง ทางบ้านเราต้องพร้อมก่อนนะ
อ
ก่อนที่เราจะไปืดูแลคนอื่นเราต้องดูแลครอบครัวของเราก่อน
ม อืมบ้านเราต้อง บ้านเราต้องเข้าใจอะ
อ่
ใช่บ้านเราต้อง
อ่ะพูดง่ายๆ
า
เข้าใจ
พร้อม
อ่าบ้านเราต้องพร้อมก่อนนะคะพี่น้องอสมบางคนเนี่ยเรายอมรับเลยว่าพี่น้องอสมบางคนมีหมวกหลายใบมากคนเราวันหนึ่งประชุมถึงสิบงานมันไม่ได้
เออ อืมอืม อืม ให้มันดีสักอย่างสอง
จะได้ทุ่มเทไปอ่
อ่า
อย่างเนาะ
า
ใช่
เห็นไหมพี่เอ๋ก็ต้องตัดออกแล้วก็เลือกความชัดเจนในคุณภาพเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ตัดออก
ให้กับคนในชุมชนก่อนครับเขาถึงจะเชื่อถือเราแล้วโดยเฉพาะที่เราสวมเครื่องแบบแบบเนี้ย
อืม อืม
นะฮะเป็นอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ย
อืม
ก็ยิ่งต้องให้ความสำคัญมากขึ้น่นี่คือคุณภาพจริงๆครับถ้าเราทำงานอย่างทุ่มเททำงานคุณภาพ
ใช
อืม
อย่างมีจิตอาสาใช่ไหม
ใช่
ที่น้องบัวบอ่กนะครับคนต้นแบบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านวันนี้เรามาสัญจรที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ใช อืม
คุยสนุกเรื่องสุขภาพภูมิใจมากที่น้องเราสามารถดูแลกันเองแล้วทำให้สุขภาพของคนในชุมชนดีขึ้นงานด้านสุขภาพครับเป็นงานที่ละเอียดอ่อนเป็นงานที่ต้องใช้ความเข้าใจเป็นงานที่จะต้องสัมผัสกับชุมชนอย่างยิ่ง เราขอปรบมือให้อสมครับ สำหรับวันนี้ครับรายการคุยสนุกเรื่องสุขภาพครับน้องฟ้าน้องบัวแล้วก็พี่เอ๋ครับวันนี้เราคงต้องจากลาไปก่อนติดตามเราได้นะครับทาง YouTube Channel
ค่ะ
คุยสนุกเรื่องสุขภาพและ
แฟนเพจ Facebook ค่ะ
แฟนเพจ Facebook นะครับสาระดีๆครับสนุกเข้าใจง่ายสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อสม คนต้นแบบตำบลหนองศาลาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
คุยสนุกเรื่องสุขภาพเฮ้